สวัสดีค่ะ ขอโอกาสสาธยายธรรม พุทฺธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด อนาคามี คลายความพอใจในกาม เป็นเทวดาเหล่าสุทธาวาส ภิกษุทั้งหลาย สมัยหนึ่ง เราอยู่ที่ควงไม้พญาสาละ ในป่าสุภวรรณ ใกล้นครอุกกัฏฐะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรานั้นไปเร้นอยู่ในที่ลับ เกิดความรำพึงในใจว่า ภพที่เราไม่ได้เคยอยู่เลย โดยเวลาอันยืดยาวนานนี้ หาได้ไม่ง่ายเลย นอกจากเทวดาเหล่าสุทธาวาส ถ้ากระไรเราพึงเข้าไปหาเทวดาเหล่าสุทธาวาสจนถึงที่อยู่เถิด ภิกษุทั้งหลาย ทันใดนั้น เราได้หายไปจากควงไม้พญาสาละ ในป่าสุภวรรณ ใกล้นครอุกกัฏฐะ ไปปรากฏในพวกเทวดาเหล่าอวิหา เปรียบเสมือนบุรุษที่มีกำลัง เหยียดแขนที่งอเข่า หรืองอแขนที่เหยียดออกเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่เทวดาเหล่านั้น เทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมาก ได้เข้ามาหาเรา อภิวาทแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นยืนเรียบร้อยแล้ว เทวดาเหล่านั้นได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ นับแต่นี้ไป เก้าสิบเอ็ดกัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าวิปัสสี ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ พวกข้าพระองค์นั้นได้ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระนามว่าวิปัสสี คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้ว จึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกษุทั้งหลาย ในหมู่เทวดาเหล่านั้น เทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมาก ได้เข้ามาหาเรา อภิวาทแล้ว ได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ นับแต่นี้ไปสามสิบเอ็ดกัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าสิกขี ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พวกข้าพระองค์นั้นได้ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค